ปลอดสารพิษพี่น้อง มาจากสวน
จากสวน
ต้องลูกแดง ลองไป แล้วพี่น้องต่อลูก พี่น้อง
แหนมทำเอง
ไม่เกี่ยว มีสมพอ พอโลก
ไม่ต้องไปห่อให้มันยุ่งยากแต่
เห็นแล้ว ก็ดีแล้ว ต้องเข้าตู้เย็นแล้ว
เอาแล้ว
ต้องเข้ามาหนึ่งถึงไม่ได้ตกแห้ง
มันสุกใช่ไหม
ลูกโดนหมดแล้วบ่
พริกในกระปุกด้วย
เป็นลูกเลย
เอาพริกในกระปุก
เดี๋ยวมันจะโดนเลยครับ กระปุกข้างล่างเนี่ย
กระปุกใบยาว
โดนข้างล่างไม่ต้อง
พ่อใหญ่มืออยากได้ลูกโดด เออ มาค่ะพี่น้อง วันนี้ฝนไม่ตก มา
มาแล้วเป็นไง ไม่ต้องไปจับแข่งกันนานมันเปลี่ยนไป เจอไหมจ๊ะ
พี่น้องมันยังกินเนาะ
กระปุกลูกโดด
บอก
ลงข้างล่าง ผมมีต้นข้างล่างตัวนึง
นึกว่าเจ้าของจะคั้นแหนมไม่ได้แน่นขนาดนี้พ่อแม่พี่น้องเลย ปุงปุง เมื่อกลางวันเราไปเลี้ยงคนงาน กินกันนะ คนงานถามว่าซื้อมาเหรอหนัง หนังเราต้มเอง หั่นเองอย่าไปซัก โอ้ยสุก
นี่ก็แซ่บ
พวกที่ก็ชอบอย่าง ไข่เจียวแหนมพี่น้อง
แซ่บขนาด โดนหน้าจอโดนข้างบนก็ได้ไม่เป็นไร แต่ว่า
พี่น้องคะ
สบายพี่น้อง
มีอะไรกินตอนเย็นเนาะมาเด้อถ้าใครไม่มีกับข้าวมาบ้านไม่สม มีแหนม
แหนมตุ้มใหญ่
แหนมตุ้มเอ้ย
ไม่ต้องรูปลบขนาดนั้น บ่อย อย่างเงี้ยมาแล้ว เห็นไหมจ๊ะ เดี๋ยวมันไปโดนข้างล่างอีกเดี๋ยวเปลี่ยนแปลงอีก
โอ้โห
ข้าวไม่มา
วันไหนว่างจะไปเก็บผักบุ้งอยู่
ไม่น่า
ก็จอดแล้วนะคุณ ก็เดินไป ข้าวเหรอ จ้ะ มาค่ะ
ช่อง YouTube อำลาพาจากกันพี่น้องง่ายๆ ครับ มาแล้ว กดไลค์กดแชร์นะเด้อ ตั้งแรงใจให้ได้พี่น้อง มากินข้าวกันแซ่บๆนะครับบ๊ายบาย